สวัสดีค่ะ Extern ณัฐมนนะคะ ก็จะมาพูดถึง scenario ที่ 8 ค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Hand Antiseptic Technique นะคะ ข้อแรกให้หา evidence มา discussion ที่ support หรือว่า disprove paper แรกที่ยกมานะคะ ก็เอามาจาก PubMed ค่ะ เป็นการวิจัย Meta Analysis เรื่อง Surgical Hand Antisepsis to Reduce Surgical Site Infection ค่ะ ก็จะทำการเปรียบเทียบ Surgical Hand Antisepsis แบบต่างๆ ในการป้องกันการเกิด Surgical Site Infection ในผู้ป่วยก่อนที่จะทำการผ่าตัดค่ะ แล้วก็เปรียบเทียบตัว number ของ colony forming units หรือว่า CFU ของแบคทีเรียบน hand ของ surgeon ค่ะ Conclusion นะคะ เจอว่า chlorhexidine gluconate scrub จะช่วยลดจำนวนของ CFU บนมือของ surgeon มากกว่าตัว povidone iodine scrub ค่ะ แล้วก็แต่ว่าตัว clinical relevance outcome ก็ unclear ค่ะ ส่วนตัว alcohol rub with additional antiseptic ingredients ก็จะช่วยลด CFU เมื่อเปรียบเทียบกับ aqueous scrub ค่ะ ส่วนเรื่องระยะเวลาในการ scrub เปรียบเทียบระหว่างการ scrub 3 นาทีกับ 2 นาทีนะคะ ก็พบว่าการ scrub 3 นาทีที่นานกว่าจะช่วยลดจำนวนของ CFU เปรียบเทียบกับตัว 2 นาทีค่ะ แต่ว่าเป็น very low quality evidence ค่ะ ส่วนเรื่องของการใช้ nail picks กับ brush เขาบอกว่าความแตกต่างระหว่าง 2 อย่างนี้ก็คือเป็น unclear ค่ะ ต่อไปเป็นเรื่อง surgical hand antiseptic to reduce surgical site infection นะคะทำเป็นแบบ randomized control trial นะคะ ในงานวิจัยนี้เขาก็บอกว่าเขาเปรียบเทียบ number case ของ surgical site infection ในผู้ป่วย แล้วก็ตัว CFU ของแบคทีเรีย แล้วก็ fungal cell บน hand ของ surgeon เหมือนกันนะคะ ผลก็คือ not clear ว่า method ของ hand antisepsis แบบไหนที่จะช่วยลด SSI ได้มากกว่ากันนะคะ บาง evidence ก็บอกว่า hand antisepsis ที่ใช้ chlorhexidine จะช่วยลด number ของแบคทีเรียที่อยู่บนมือของคนผ่านะคะ มากกว่าตัว povidone iodine ค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่าตัว CFU อ่ะสามารถบอก clinical outcome ของตัว surgical site skin infection ได้หรือเปล่าค่ะ ส่วนตัวของ alcohol rubs นะคะ เขาก็บอกว่าสามารถลดตัว CFU ได้มากกว่าเทียบกับ aqueous scrub ค่ะ ต่อไปอันนี้เป็นงานวิจัยที่เปรียบเทียบ efficacy ของ chlorhexidine กับตัว povidone iodine ในการ prevent surgical site infection นะคะ Conclusion นะคะ ก็คือพบว่าตัว chlorhexidine เนี่ยจะมีความ effective มากกว่าตัว povidone iodine ในการลด overall rate ของ surgical site skin infection นะคะ ทั้ง superficial แล้วก็ deep incisional infection ค่ะ อันต่อไปที่ยกมานะคะ ก็จะเป็นการเปรียบเทียบ efficacy ของ chlorhexidine แอลกอฮอล์กับ aqueous หรือว่า alcoholic iodine solution ในการ prevent surgical site infection เหมือนกันนะคะ เป็น systematic review แล้วก็ meta analysis ค่ะ ผลที่ได้ออกมานะคะ ก็คือตัว 2-2.5%ของ chlorhexidine ในแอลกอฮอล์จะช่วย prevent surgical site skin infection ได้ดีกว่าค่ะ เมื่อเทียบกับตัว aqueous หรือว่า alcoholic iodine ค่ะ แล้วก็การใช้ chlorhexidine แอลกอฮอล์ในการ clean preoperative skin นะคะ ก็จะช่วยลดตัว surgical site skin infection แล้วก็ตัว bacterial colonization ได้มากด้วยค่ะ ต่อไปก็จะมาพูดถึงตัว surgical hand rubbing เปรียบเทียบกับตัว surgical hand scrubbing ค่ะ อันนี้เป็น systematic review แล้วก็ meta analysis ของตัว efficacy ค่ะ ผลที่ออกมานะคะ ก็คือเขาบอกว่าไม่ได้มีความแตกต่างทางสถิติระหว่าง 2 วิธีนี้ค่ะ แต่ว่าสรุปแล้วก็คือตัว surgical hand rubbing จะมี efficacy คล้ายๆกับตัว surgical hand scrubbing แต่ว่าตัว surgical hand rubbing จะ recommend มากกว่าเนื่องจากตัว cost effective จะดีกว่า ต่อมาก็จะพูดถึงเรื่อง efficacy ของ nail pick กับ brush ในการ scrub ก่อนเข้าผ่าตัดนะคะ สรุปก็คือไม่มีความแตกต่างที่ชัดเจนใน CFU reduction ระหว่างการใช้ตัว nail pick หรือว่า brush กับไม่ใช้ค่ะ แล้วก็การใช้ nail brush ก็อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองหรือว่า skin trauma ได้ค่ะ แนะนำให้ใช้ในเฉพาะกรณีที่เล็บสกปรกมาก ๆ ค่ะ สำหรับคำถามข้อที่ 2 นะคะ ให้สรุปวิธีที่ควรใช้ในการล้างมือก่อนผ่าตัดค่ะ ก็จากงานวิจัยทั้งหมดที่หามานะคะ ตัว hand antisepsis ชนิดไหนลด surgical site infection ได้ดีกว่ากันนะคะ สรุปก็คือไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าวิธีล้างมือแบบไหน เช่น chlorhexidine povidone iodine หรือว่าแอลกอฮอล์ rub ดีกว่ากันในการลด surgical site skin infection ค่ะ บางวิธีสามารถลดเชื้อที่มือได้ดีกว่า ลดตัว CFU ได้ดีกว่า แต่ว่าก็ยังไม่มี clinical outcome ไม่ได้มีการแปลผลชัดเจนในด้านการลด surgical site skin infection ค่ะ แล้วก็ตัวหลักฐานทั้งหมดอยู่ในระดับ low quality ด้วยค่ะ สำหรับการเปรียบเทียบระหว่าง chlorhexidine กับตัว povidone iodine ในการล้างมือนะคะ สรุปก็คือตัว alcohol based rub เช่นตัว chlorhexidine ในแอลกอฮอล์จะมีประสิทธิภาพลดตัว bacterial count ได้ดีกว่าค่ะ แต่ว่าก็ไม่มีความแตกต่างระหว่างอัตราของตัว surgical site skin infection ค่ะ แต่ว่าก็จะช่วยประหยัดเวลาแล้วก็ลดการระคายเคืองของผิวหนังได้มากกว่าค่ะ ต่อไปเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง alcohol based rub กับตัว aqueous scrub ค่ะ สรุปก็คือตัว alcohol based rub มีแนวโน้มว่าจะลดตัว CFU ได้ดีกว่าตัว aqueous base ค่ะ แต่ว่าก็ไม่มีความแตกต่างเหมือนกันในเรื่องของ surgical site skin infection ค่ะ ก็เขาก็ให้แนะนำว่าใช้ตัวแอลกอฮอล์ rub เป็นทางเลือกที่ดีกว่าค่ะ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายกว่าค่ะ สำหรับระยะเวลาในการขัดมือว่า 2 หรือว่า 3 นาทีอันไหนดีกว่านะคะ เขาก็สรุปมาว่าตัว scrub 3 นาทีจะช่วยลด CFU ได้มากกว่า 2 นาทีค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดในด้านอัตราการลด surgical site skin infection เหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัวคุณภาพของหลักฐานทั้งหมดเป็น low quality ค่ะ ส่วนในเรื่องการใช้ nail picks กับตัว brush สรุปไม่มีความแตกต่างที่ชัดเจนในด้านการลด CFU ค่ะ ระหว่างใช้กับไม่ใช้ แล้วก็ตัว nail brush เนี่ยทำให้เกิดการระคายเคืองหรือว่ามี skin trauma ได้ค่ะ ก็คือให้แนะนำให้ใช้ในกรณีที่เล็บสกปรกค่ะ สำหรับเรื่องของ skin prep แบบไม่ใช้มือกับตัว chlorhexidine กับ povidone iodine นะคะ สรุปก็คือตัว chlorhexidine แอลกอฮอล์ดีกว่าตัวไอโอดีนแอลกอฮอล์ในการลด surgical site skin infection ค่ะ เป็นหลักฐานที่เป็น strong recommendation ในแง่ evidence base ค่ะ ต่อไปเป็นคำถามข้อที่ 3 นะคะ ตัว COVID-19 pandemic และการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด มีผลต่อ hand antiseptic อย่างไร งานวิจัยแรกที่หามานะคะ ก็คือเป็นเอฟเฟกของโคโรนาไวรัส 2019 pandemic ในด้านความเชื่อแล้วก็ practice เรื่อง hand hygiene ใน ICU nurse นะคะ โดยทำเป็น repeated cross sectional study ค่ะ conclusion ก็คือประมาณว่าตัวโควิด-19 จะเปลี่ยนแปลง hygiene belief ในการ practice ของ ICU nurse ค่ะ ก็คือจะทำให้ICU nurse มี awareness แล้วก็ล้างมือกันมากขึ้นค่ะ อันต่อมาก็คือคล้ายๆกันค่ะ เป็น qualitative study เพื่อเข้าใจ barriers ใน hand hygiene compliance ใน healthcare worker ระหว่างการมีโควิด-19 pandemic ค่ะ ก็เจอว่า healthcare worker จะล้างมือกันมากขึ้น เพราะว่ามี awareness during COVID-19 infection ค่ะ แล้วก็ผลที่ได้นะคะ ก็เขาบอกว่าอันนี้บอกว่า daily hand hygiene จะช่วยลด rate ของ skin barrier disruption แล้วก็ช่วยลดตัว CFU ได้ด้วยค่ะ ส่วนเรื่องวัคซีน คนที่ฉีดวัคซีนจะล้างมือน้อยลงไหม หรือว่าจะมี hand antiseptic ที่แย่กว่าคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนไหมนะคะ งานวิจัยนี้เขาก็บอกว่าคนที่ฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ได้ล้างมือน้อยลงค่ะ ถึงแม้ว่าจะแบบออกจากบ้านมากขึ้น แต่ว่าเขาไม่ได้เปลี่ยน hand hygiene habits ค่ะ ขอบคุณค่ะ